ต้นบ่
เออโศกนางตุ่นนี่แหละ
นิดหน่อยบ่
เด็กน้อย
ไม่เพียง
อันนั้นเด้เขาลูกเขาอัน
ตำถั่ว
อืม
ถ้าโคตรข้าวต้มนี่มันบูดแล้วข้าวต้ม
เฮ็ดกินได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เจ้าน่ะสิฮุบข้าวลงไปกินอยู่หัวหน้าอีกบ่นี่
ไว้กินอยู่ตึ้งบ่กินน่ะ
เจ้าสิเอาลงไปส่งไร่บ่นี่
ก็ลงมาแล้ว
ก็ลงไปกินอยู่พุ่นอีก บ่ยาย
ฮะ
ลงไปกินอยู่พุ่นอีก
เออบ่ได้ลบกินดอกสิลบไปส่งให้แล้วก็สิขึ้นมา
อืมสิกินแล้วจั่งสิลง
บ่ลงมื้อนี้นะ
เพิ่นบอกคุยอีกได้เฮ้ยอีแม่
เพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นบอกว่าอันตะอันกินตับมะฮุ่งที่งานเขาบักตื้อ อันซื้อวันที่สิบอันสิบหกหรือมาอ่านคุณ
เว้าไปแล้วบัดนี้
ตื่นบอกมาบ้งขมอ เฮาบ่กินเลยฮะ
โอ้ยพอดีต้มใช้มาม่าเลยเหรอเจ้า
กลายเป็นหมาม่าหมาม่าตีนคน
บักมามไก่ถ้ามันดื้อแล้วก็สิชี้เอาขึ้นมาโหดอยู่เฮือนนี่ชุยมื้อบุญ ให้เพิ่นดื้อ
หนา
ต้องลงไปวนเด้อ
เตรียมตายโลด
รอบดึก
โอ้ ลงไปน้ำเถอะ
บ่ได้เฮ็ดเวียกแท้
บ่ได้เฮ็ดเวียกแท้แล้วเจ้า
มันอยู่ในแม่ละ ตอนนั้นทำลง
ก็ตอนแรงแล้วก็เชิญสิอันลง
นั่นให้เขาลงเอาลงน้ำ
นั่นน่ะ
ขาหักเลย
เจ้าเหมือนกับเอื้อยกูนะเด้อ
แต่งตัวให้เราดีๆ
เอาหวักมาม่าให้ได้อยู่เพื่อนบ่มีกัน
ยายเงิงแบ่งมักถั่วให้แม่แปรมาตำ
โอ้ยหม่ำเลย อึดอยากหิวบาดนั้นก็เลย
มามามา มามาล้างนะมา
เอาเอามักถั่วไปล้างให้แม่เฒ่าเลยนะ อีเอ้ยเอาไปล้างให้แม่เฒ่านะมักถั่วนะ
ฮะ
ด่างแล้วเฮ้ย
บ่
นี่ให้บักอีนะไปล้างนี่
น้ำไปตักน้ำจากกระชามาดูอี
ไปไหมลูก
ก็ไป
อี
ไปล่างอยู่กูก็แล้วแล้ว
บ่
ตั้งสาม
แล้ว
คนแล้วก็ส่งเงินมาดู เน็ตเบิดแหละ มักเป็นรายเดือนบ่ บ่ไหว
มาก็ได้แนวกินได้พี่น้อง ได้แนวอยู่แนวกินมาก็ได้เออโอ้ย
ก็ได้นี่
เก้าเลย
โอ้ไม่ดิ
บัตรหนึ่งไปใช้
คือบ่ซื้ออันนะพี่
ผู้ชายวัดหนึ่ง
คือบ่ไปเติมมันสมัครเป็นอันเดือนนั้นเดือนละแสนน่ะ ซุมเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังกุ้มได้
หืม
เดือนละแสนสิข่อยยังสมัครเดือนละแสน บ่อนอันที่สระผมนี่น่ะเขาเราก็เฮ็ดให้โลด
อันนี้
หาลุงโค้งอ่ะนะ
เดือนละ เท่าไหร่
อืมก็บอกบ่
แปดสิบพันนะ
บ่
อืม
คุณนะถือมาสายหนึ่งเอาไปเฮ็ดเบิดอีกเลย เติมเดี๋ยวบ่ได้มาเติมได้เดือนน่ะ
อีซีน่ะเว้าพื้นเนาะพอตัดผมแต่หึงแหละ
เออนะ
เออ
แต่แต่มือเขาเพราะควัน
<laughs> มึงตัดแล้วมึงคือได้สิใครก็ผมยาวได้สิเอ้ยหันหน้ามาดูสิห่านเห็นบ่ สดสวยเลยมึง
พูดดู
ตัวไหนเมื่อบ่
อืมจักหน่อยก็เมื่อแล้วลูก
เติมกลับหัวก่อน
แต่บ่ค่อย
มีหมอดูพี่น้องในช่องเฮามาเบิ่งให้ว่าซั่น คอยดูว่าซั่นคู่นี้อันอิหยังก็เพิ่นว่านะ
เนี่ย
คู่นี้ไม่นานก็เลิกกันเพิ่นว่ารอเบิ่งพี่น้อง
หืม
รอเบิ่งพี่น้องชีวิตนี้ยังอีกยาวไกลคัน YouTube บ่ตายได้เบิ่งอีซีพู้นแหละ บ่เฮากับอีซีแหละตายกันไปคนละข้างพี่น้อง รอลุ้นไป รอเบิ่งรอลุ้นไปพี่น้อง อย่าอย่าพึ่งอันนั้นเนาะอย่าพึ่งสรุปพี่น้องเอ้ย
มึงจะขุดอะไรนี่ขุดบ่
พึ่งสรุปอย่าพึ่ง
ขุดบ่
เร่งสรุปไปนะพี่น้องเบิ่งไป แล้วก็เนาะพี่น้อง <coughs> หลังจากที่ลงไปเฮือนแม่น้องแม่ย่าน้องซีขึ้นมาพี่น้อง หลายคนก็ป๊าดโธ่
เดี๋ยวจะมาดูเลย
สมาเฮือนหลังใหญ่แท้พะวะสองหลังผู้ว่าซั่น เฮือนหลังหนึ่งหลังดินยายแปรเคยเห็นจักเทื่อ
บ่เห็นจะเจออะไรไง
เอ้บ่ได้ลงจักเทื่อ
เฮือนหลังหนึ่งหลังดิน จนอยากส่ำเฮือนอัน ส่ำเฮือนไผวะ ในบ้านนี่ส่ำเฮือนไผซีเฮือนหลังดินน่ะ หลังดินหลังดินของอันที่ลูกเราเฮ็ดให้น่ะ
สำคัญเท่าต่อย
เออ แต่ของเรามันแล้วเบิด ตีเพดานบ่ทางใน ติ
ถามกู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 
<laughs> มึงบ่เคยเข้าเว้ย
กูบ่ได้ไป
ตีเพดานบ่พี่
นี่
อืม
พันทางพี่มึงดู
แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าเฮือนโกเฮือนเข้าเราน่ะก็เฮือนไม้พี่น้อง แต่ว่าเฮือนหลังดินน่ะเฮือนเฮือนนั่นลูกสาวเฮ็ดให้แม่นบ่พี่ เออ
ลูกสาวกับลูกสาว ท้องเพศนั่นแหละ
โอ้ลูกสาวสองเนาะ เราเป็นคนเฮ็ดให้และบัดนี้แหละ คืออั่นผัวน้องซีนี่ ตกอยู่ในอั่น ตกอยู่ในการดูแลของเลาเว้าพื้นหั้นนะพี่น้อง ของแม่ใหญ่พ่อใหญ่อันนั้นว่าพื้นว่ามาแต่งเมียจั่งซี้หั้นนะพี่น้องเฮือนเขาเจ้าน่ะก็หลังใหญ่อยู่พี่น้องยอมรับว่าหลังใหญ่เนาะแต่สำหรับเฮือนไม้น่ะก็ใหญ่กว่าเฮือนน้องซีอยู่แล้วแล้วก็เฮือนดินอีกกว่าอยู่แล้วเนาะพี่น้อง แล้วบัดนี้ว่าพื้นมาขอมาแต่งนี่นะพี่น้อง เขาเจ้าก็ยกให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เจ้าหั้นแหละเนาะ
มามึงอยู่ไหน
อืม ของพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เลี้ยงหั้นนะพี่น้อง เขาเจ้าก็ต้องยกให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่แหละ หลานเจ้าเขาจักว่าจั่งซี้แหละเนาะ หลานเจ้าเจ้าก็ไปขอว่าซั้น ไปขอไปแต่งหั้นแหละพี่น้อง ก็สิทำนองนี้แหละเนาะ แต่สองเฒ่าเลาก็ว่าเลาบ่มีเนาะพี่น้อง เราน่ะเข้าใจแบบนี้พี่น้อง ส่วนพ่อแม่พี่น้อง FC สิเข้าใจจั่งใดเราก็บ่จักคือกันพี่น้อง <laughs> เราก็เข้าใจในนามที่ว่าเราก็เป็นหลานคือกันหั้นนะพี่น้อง
ฐานะยากจน
<laughs> บัดนี้ผัดหลานผู้นี้ผัดทรงดื้อแหน่แม่นบ่พี่
มึนพร้อมอีกอืม
เออทรงดื้อทรงมึนบัดนี้เอาตรงตรงเนาะ
อืม
แบบว่าบอกบ่ฟังแม่นบ่พี่
เนอะ
เออ เอื้อยน้องเขาก็บ่ค่อยนำปานใดแม่นบ่ เออ <laughs> อันนี้คือเว้า เว้ากันง่ายง่ายเลยพี่น้อง เอื้อยน้องเขาก็บ่ค่อยจับมุกจับใจปานใดพี่น้อง เว้าง่ายง่ายซะเนาะ บ่ค่อยสนใจแต่ถ้า ถ้าคันเป็นตัวดีน่ะก็ลูกหลานคือเก่าพี่น้อง หากถามว่าถิ้มได้บ่เขาเจ้าก็บ่ถิ้มดอกหั้นนะพี่น้อง
เติมมาแล้ว
แต่เขาเจ้าก็
ฮะ
ยัง
ขี้คร้านอยากเฮ็ดนำ เว้าง่ายง่ายซะพี่น้องเออเราสิ
ได้จังหวัดเหรอ
เราเข้าใจจั่งซี้ซะ เออ
สองสี่หกแปด
หลานผัดหลานมึนเนาะ
แสดงเล่นไปจากเวิร์ดนี่มันจะค่า
อืม
เติมปะ
สื่อสายถึงพิงเอาไป
แต่ก็บ่เป็นหยังดอก มาอยู่นำกันแล้วก็พากันหา กันหากันสร้างเนาะยายแปร บ่ได้สนใจดอกพี่น้อง แล้วแล้วก็แล้วไป อันนี้คือเว้า เว้า เว้าให้ฟังเนาะ ในเรื่องแบบว่า อั่น ลงไปเห็น เห็นเรือนเพิ่น แต่ว่ายายแปรก็ยังบ่เห็นจักเทื่อเนาะ จักสิไปเห็นมื้อบุญนาวานี่แหละยาย
อยู่ไปเรื่อย
เจ้า เจ้าน่ะนอนอยู่อั่นหลังเทิงพู้นตั่วพี่เรือนหลังไม้พู้นตั่ว
อืม
อืม เพิ่นเฮ็ดให้ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดให้พ่อแม่ เฮ็ดญ้อนหยัง ก็ญ้อนว่าพ่อแม่เฒ่าแล้วบ่อยากให้ลงตาราง เอื้อยผู้เลานั่งในหั้นแล้วพี่น้องเว้าน่ะ เอื้อยคนที่นั่งในหั้นน่ะบ่ได้แม่นย่าน้องศรีเดะพี่น้อง โตเอิ้นว่าใดศรีเอื้อยผู้นั่งน่ะป้าบ่
ก็เอิ้นย่าแล้วเนาะ
เรื่องยา
ย่าอีกบ่
เออก็เอิ้นย่าแล้วห้องน้องพ่อไปเนาะห้องน้องห้องน้องอันปู่
เอ
ก็เอิ้นย่าแล้วเนาะ
อย่าคือกันพี่น้อง
บ่เห็นบ่กูเอิ้นบ่เห็นบ่
พ่อคนนั้นเป็นกก
อืม อือๆๆๆ
ลูกชายกกแต่ว่าผู้
ว่าบ่เห็นมึง
แต่ แต่บ่แม่นแม่ของผัวโพธิ์ศรีเดะพี่น้อง อั่น น้องของ น้องของพ่อเจ้าเดะเนาะพี่ อืม พี่น้องเป็นจั่งซั้น
ว่าบ่เห็นกูว่ามื้อเช้านี่กูว่าได้ถามย่าเนี่ย
เพราะว่า
อืม
ผู้กกนั่นตาย
อ
เออื
ม
ก็เลยเอาพ่อข่อยมาเป็นกกบัด
อืม ขึ้นมาเด้ บ่แม่นย่าเดะพี่น้อง ย่าน่ะอยู่หนองคายพู้น แต่ว่า อั่น มีแต่ย่าเฒ่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเว้าให้ฟังซื่อซื่อพี่น้องบ่ได้มีอิหยังเลยเด้อพี่น้อง แบบว่าเว้าให้ฟังอธิบายให้ฟังซื่อซื่อเนาะ
ย่าก็เห็นอะไรติดต่อบ่ได้
ติดต่อบ่ได้
หลายปี
อืม แม่นอยู่ เจ้าเคยเว้าให้เราฟังอยู่ว่าหลายปีแล้วที่ติดต่อบ่ได้
สุกี้มาแล้ว
เราก็เลยเปลี่ยนเบอร์นี้
บ่เป็นหยัง
บ่แม่นเราเปลี่ยนเบอร์นี้หรอกแต่ว่ามันตัดเบอร์แล้ว
แม่สำรองอยู่หลุมโบดะ
ไข่ตัวนั้นมาว่านี่เช็ดแตกเลย
ตาย
อิหยัง
เอาไปพักสามตัวจุ่มเหมือนที่ยาไข่หมุนเลยแตกสองหน่วยทำยังไง
ใครตะมองเข้ามานะ
แตกเลยไข่ตัวนั้น
ให้มันแตก
เดี๋ยวไปจอบมาไหม
น้ำหอม
พักสามตัว
มียังนี่มา
เดี๋ยวไปจอบมาไหมอยู่ในเถียงไก่เขา
น้ำหอมยังนี่
เขานอนอยู่ในหน้าแล้วเขาไก่เข้ามา
น้ำหอม ลงไป
ข้างมันหน่อยเลยนี่เขาพักสามตัว
มันจะไปเห็นยัง
เนี่ยใช่ว่าสิเอากล้องลงไป
ใช้แต่กำลัง เห็น
ไปเฮ็ด
มึงจะเอาไปมึงจะเอาไปหมดเขา
กล้องตัวเมื่อวานนี่นะ
ชีลงไป
แก๊สหน่อยตัวนี้
ชีลงไป แล้วมาก็เอาของกูก็ใช้
อย่าอาบน้ำเดี๋ยวนี้ จะได้เก็บไว้
มาอาบดอกมื้อนี้ สละ โมคะโลด
ฮะ
โมคะโลดมื้อนี้
ว่า
บ่
ป๊าดตัวกูให้พวกกดออกมานอนนอกกันห้องอยู่
วิดพาควันแล้วบ่
เออ
โอ้ยพะแล้วนำหาพ่อพ่อนะ เออ
เกิดให้น้ำนี่
เว้าได้ต้องเฮ็ดให้ได้ไหม
เกิดไม่ได้แล้ว
หนาว มาช่วยอาบน้ำแล้ว บะ มาช่วยอาบน้ำแล้ว
<laughs> อีสีโอ้ยแต่เหนามึงเอ้ย
บะมึงเด้ นั่งเด้หวาแล้ว กูนั่ง
บ่แล้วเลยเขาลงของเฮือนไปบ่ บ่พอข้าวโทรหา
แล้วก็เพิ่นว่าอั่นแบบว่า บางคนก็ว่าลงไปบ้านย่าก็ให้มีของติดไม้ติดมือแหน่เพิ่นว่าซื้อหมากไม้หมากตอกโอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ถือดอกทางนี้เป็นหยังที่เพิ่นก็รู้ว่าลูกหลานบ่มีเพิ่นก็บ่ได้สิว่าของอยู่ของกินนำ
โอ้ย
เฮ้ย
ดอกหึ
เว้ยมึงแต่งตัวกูยังไม่ไปให้อ่ากูเอง
เขาดี เขาหมาเขาเขารับตาแบบนี้เลย
เฮ้ยมึงสั่งกูไปส่งมัน เราขายจ้ะ
เขาแล้วหัวโป่งเลย
เว้ย
นอกจากว่าเรามีแนวอยู่แนวกินเป็นปูเป็นปลาสิ่งที่เราหาได้นะเออ
ไม่แบบนี้นี่นี่นี่ รับรับอะไรกันเติมตามเขามาใน
เราก็ส่งก็ยื่นแบบซี้พี่น้อง
เอาค้าง
เรื่องความซื่อความหยังเขาเจ้าก็บ่อันนั้นดอกพี่น้อง
แต่ว่าสิพาลงไปช่วยเวียกอยู่มื้อนี้
มื้อนี้
พวกเขาเขาแจกกันเด้
นิ่งดีเด้อ
ลงไปกลางคืนนี้ กินข้าวแล้วนี่
มาเลย แม่
พวกเขาแจกนั่น
เออที่
พวกเราไปอันเนาะ
อืมสม
ที่พยากรณ์ว่าน่ะบ่จ๊ะ
กู
เด้อ
เบิ้งกูจะเอายา
เออว่าแล้วก็มื้ออันคอเจ้าคือเป็นบอกพยากรณ์
โอ้ยอยากลงไปบอกมื้อนั้นน่ะบ่เห็นแล้ว
โอ้
มื้ออัน ตอนค่ำอันที่ว่าข้อยลงไปตัดผมมาเด้
อืม
แล้วลงไปห้องหาแล้วจักอยู่ไส
อืมก็เลยผ่านไปเลยบ่
ห้องเข่งๆอยู่นั่นก็เอ้าย่าวะ
อืม
มันบ่เห็นผู้คนก็มาตัวเฮาก็
ก็แม่นหั้นแหละ
เอาตัวใหม่ ไปจุ่มแล้ว
ไผสิมีกระจิตกระใจไปอัน ยืนห้องอยู่หั่นมาก็เฮาบ่มาเนาะ
เยี่ยมมึงเลย เออ
มาสองโตพู้น
เอาอะไรเนาะ
อืม
แม่ไปท้ายไปละ เห็นปูกล่องมันอยู่บอกโอ้ยปูกล่องให้เรา
เอาอะไรทำนี้เนาะ
งานเราอยู่ทาง
เพิ่นเราอยู่
ทางกอง
อืม เฮ็ดหยังก่อนนั่นน่ะ
เอาส่ง
อิหยังนั่นน่ะ
แต่กันบูด บ่ได้กิน
โอ้
ไผสิสิพากันเฮ็ดเล่นอิหยังลูก
ส่งมันซื่อๆ ก็แก้ใส่อะไรก็แล้วก็สั่นสั่น
ดูสิ
ใช้บ่ได้
ยังลวกเนี่ยก่อน
ไอ้ไหม
มันก็ตกเลย
มันสิให้โบนัสจักพันเด้เนาะ
เติมบัตรนะ
อืม
อย่างน้อยก็ได้อยู่สองพัน อืมเบิดเท่านั้นพี่เอ้ยโบนัสในซิมนะ
สาม บางเทื่อ
อืม
หนึ่งสองสาม เว้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า สี่หาบัก
เอ๊ะก็บอกผ้าได้ เอาไปเป่าบอกมาเสียงม่วนๆแล้วเป่า
นี่ไง
โหมาใส่เข้มอันนี้แอนเล่า
พี่น้องเอ้ย
ดื่มน้ำสับกลายก็ยังเข้ม
รอชมตอนกินข้าวจ้า
เป่าแค่เรา